อันเปิดรหัสบ่แม่นหยังดอก มา มาพ่อแม่พี่น้อง เอามา เอามา เอาจะได้ก็เอามาซะ พูดแล้ว ได้ตัดไปแล้วก็เอามา เพิ่นสิได้บ่เสียใจ
ห้อยเขาอันนั้นเตะมันน่ะ
เตะเขาเจ้าบ่เห็นก็สิคือเฮาล่ะติ พูดแล้ว อู้ งามคักเนาะ แม่นจ้ะ นั่นก็แม่นจ้ะ
แม่นหมดติ
แม่นหมด
ยังนี่
เฮ็ดแครอทก็สิได้ไปตากเพราะแครอทหั่นล่ะ เอาไป น้อยๆ นู้ย พุ่นน่ะ อันแนมคันสาดกล้องไปจังซี่ก็เห็นตั้งแต่หญ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ต้องเบิ่งมือคนเด้อ คนนั้นแนวเพิ่นน่ะงัดขึ้นมานั่น พุ่นน่ะ สีสันมันงามแต่ พุ่นน่ะ อยู่ใต้ดินปานใดก็ใต้ธรณีปานใดก็ไปงัดมันขึ้นมา <laughs> เขาท่าแต่ละ พุ่นน่ะ ปาด ปานนางดำนาไหม พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาภูมิใจบ่จ้า ตอนในขณะนี้กำลังสุมหัวกันเก็บเห็ด <laughs> กำลังสุมหัวกันเก็บเห็ดค่ะ บอกไปให้ยายอ้วนเล่าซิมมึงแหน่ เดี๋ยวตากแห้งจังเอาไป ของไอ้ก้อยมีหม่องตากเห็ดอยู่บ่
บ่
ไม่
เก็บอย่างเดียว
<laughs> เก็บอย่างเดียว หาหม่องสิยัดก็บ่มี หาหม่องสิตากก็บ่พอติ
หมดแล้ว
โอ้
ตอนมีคอนโดตากมันสบายมาก
มีอันหนึ่ง
อันที่มันกำลังแห้งๆนะน้องจ๋าว่าจะเอาใส่ตะกร้ามาตากไว้ในบ้าน ผัวบอกว่าอย่าใช่นะว่าซั่น
กิน
กิน
กวนอยู่บ้านกับผัวกับลูกนั่นล่ะ
ไปแขวนตากอยู่ตรงไหน ตรง
กลิ่นมันก็หอมของเฮาแหละ แต่ว่ากลิ่นมันแฮงสำหรับเขา
ตรงทำที่นั่งพักข้างนอกตรงนู้นน่ะ
นั่นแหละ จอก็ตากห้อยไว้ตรงนั้นแหละค่ะ จ้ะ ซาบลาบอยู่หั่นละ ผัวว่าเขาในเฮือนก็แกงเห็ด ไปหลังบ้านมองซุ่มมันนั่งเล่นก็กินเห็ด เพราะว่า เข้าไปในห้องเก็บของก็เห็ดอาญะอยู่ว่าซั่น
เมื่อวานก็เก็บกวาดซะเรียบร้อยเลยใช่ไหม
จ้ะ ก็เลยบอกว่า ผัวก็เลยถามว่า คันถามว่าให้ระหว่างเห็ดกับผัวสิเอาไผ เอาเห็ดบ่ต้องคิดเลยว่าซั่น ผัวว่าคิดก่อนก็ได้บ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เอาเห็ดหั่นล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> ผัวว่า ผัวส่ายหัว
ใช่บ่เนี่ย
ไหนคะ ใช่ค่ะ อู้ ดอกกำลังสวย
เนี่ย อันนี้เนี่ย
จอยกำลังค่อยๆหันกล้องพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวหันเร็วๆ เขาเจ้าสิหงายเงิบ พวกเจ้าสิหงายเงิบลงแคร่บ่แม่นหยัง
แม่นบ่
เฒ่าแล้ว อันนั้นคุณพี่เอ้ย <laughs> ข้อยนึกว่ารถ 10 ล้อเหยียบไว้ดอกเห็ดนั่นก็เลย <laughs> ว้าว คือ
โอ้ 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 อันนี้บ่เอาไปเด้อ อ๋อ
มันเป็นหยัง
นึกว่ามันตัวสไน
บ่ <laughs> เพิ่นใส่แว่นตาเนาะ ก็เพิ่นสิเห็นดีหั้นนะ <laughs> เจ้าบ่ได้ใส่แว่นตา เจ้าบ่ได้เห็นนำเด้ บอกหมู่ว่าใส่กะต่ามาโลด เพราะว่า บัดสิว่า <laughs> บอกคำเดียวละกะต่า เพิ่นว่า
เอาไปแกงรวมกับเห็ดนะ มันจะได้โปรตีนนะ
โอ้ เดี๋ยวจะไปตำซุปสู่กิน เดี๋ยวไปซื้ออันปลาซิลมาอีกกัน ไปตำใส่อันปลาซิลนั่น จะไปพ้อปลาซิลอยู่อันฟักตาแถวบ้านจอยนั่น
ตัวสไนก็ได้โปรตีนเด้
โอ้ยเนาะ เอาละ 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 <laughs> พากินไปทั่วเลย ตั้งแต่กินดักแด้เลยก็พอแห้งอยู่
ทหารอยู่ชายแดนไม่มีอะไรกินก็กินไปหมดแล้ว
อีหยัง
ตัวสไนเนี่ย
โอ้ย อยู่ไกลปานใดก็เห็น
อีหยัง โอ้
หัวสักหัวความ
งามด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเป็นเซียนเห็ดเด้ เพิ่นอยู่ในหลืบปานใดเพิ่นก็เห็นเดี๋ยวนี้ เพิ่นคักอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง แม่หรั่งน้อย .dk เพิ่นน่ะ
ตาสั้นแล่สั้นลำ
เอา
เอาออกแน่หญ้านั่น ผู้ใหญ่ก็จำเก็บหญ้าออก ผู้น้องก็หยุมใส่เต็มกำ <laughs> เว้าหยอกเล่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ม่วนๆ มาเก็บเห็ด
เต็มไว้
มันจะได้เต็มไว้ตัว
มานำกันหลายๆ คนก็พอได้เว้าหยอกเว้าม่วนเว้าหัวเราะกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ยังอันนี้ข้างหลัง
เบรกก็บอกนี่เด้อ <laughs> กำลังพิจารณา ที่จริงอะมันหลายเด้ มันต้องเฒ่าถิ่มนำเห็ดไอ้แครอทซุ่มนี่ เพราะว่าเขา เอ้ย ผึ้งหวานบ่เอามันละเครียดแหละ
ไก่แน่เนาะ โอ้ย ห้อยลุงเห็ดหนังไก่เนาะ
หนังไก่
เฮ้ย
<laughs> เห็ดผึ้งหวาน
ห้อยลุงเห็ดผึ้งหวาน
แต่ว่าเห็ดหนังไก่คันเป็นโคนงัดขึ้นมาเนี่ยเป็นจุ่มซ้ำกำปั้นพุ้นนี่จังสี่เพิ่นอาจสิมีเนี่ย เห็ดหนังไก่นี่เพิ่นมาเกิดหญ้าจังสี่ก็หกโพด เห็ดตะปู อันนี้เห็ดไอ้ผึ้งเนย
จะได้สร้างบ้าน หาตะปูเอานี่ไปซะ
<laughs> เว้าคือแต่ละ <laughs> ผู้ใดพาขี้ ผู้ใดพาเว้าเนี่ย <laughs> อีหยังคะ พ่ออีกแล้วติ
แครอท
อ๋อ มา
โอ้
หญ้ากัน
เอาหญ้ากัน เพิ่นย่านพี่ใหญ่เก็บหญ้าออก เอ้า เห็ดอีหยังผ่านมาคือบ่เห็น อ๋อ เห็ดผึ้งเนยเฒ่าแล้ว บ่เห็นเห็ดบักนาวไว้แถวนี้สิได้บอก
คอเปียกหมดเอาโลด
โอ้ เพีย สองดอกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่เฮ็ดหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ สาม
โอ้ สามดอก
โอ้ ดอกยังสวยพุ่นน่ะ ดอกใหญ่หนึ่ง
อยู่ใต้ดินเพิ่นก็เห็นดอก ทีนี้เพิ่นกำลังเก่ง งามซะละ
ใหญ่หนึ่ง โอ้โหโห
เห็ดผึ้งเนยผึ้งหยัง
โอ้โหโห
คุณพี่อย่าถ่วงแฮงเด้อ น้องจอยนี่หันกล้องนี่ก็เจ้าหงายเงิบลงแค่เด้ มันหยังมันนี่มันแตกวะนี่ อ๋อ มันเปียก มันเน่า
นั่นแหละ เห็ดหยัง
เห็ดอะไรนะ
เกาลัด
อ้าว เห็ดอิหยังมันอยู่แก่
เห็ดอีหยังดอก
เกาลัดมันแก่แล้ว
ปาด ปั่นหน้าบอกจากทิ้งตีนมันเปียกโกสู้เลย เปียกชุดชัดชุดชัดเลยของเขา
เปื่อย
เมียบ้านหากินยาแล้วไป
ว่าแล้ว
ตีนเปียกเลย เป็นหวัดเป็นหนาวอีก นั่นแม่นบ่ แม่นเด้อน่ะ แม่นบ่
โอ้ แม่น พุ้นน่ะอยู่ในหญ้าพุ้นน่ะ อุ้ย
ดากก็ออก
ข้างหลังดอกนึงเนี่ย
ดากก็ออกเพิ่นว่า บ่เห็นเด้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบอกก็ทายเฮาเท้าดากเพิ่นบอก
ก็เลยไปหันไปมอง
ก็เลยหันไปมองซ้ำซะเถอะ
มันอันนั้นหมดแล้ว
เออ แต่งัดมันขึ้นมาโลด แตกบ่เติกก็งัดมันมา จั่งใดก็สิได้ไปหั่นมันเป็นชิ้นอยู่แล้ว บ่หิงานนี่ ส่งหนักจังเนาะกะตาข่อย <laughs> บ่หิ เต็มกะตาหมดแล้ว ใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ใกล้แล้ว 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 โอ้ย ม่วนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาไปหาไปเก็บไป ผู้เว้าก็เว้าเอาตายหา พวกเจ้าอย่าฟ้าวรำคาญเด้อ แม่มันนี่
เจ้าของคลิปบ่ปาก
เจ้าของคลิปบ่ปาก คนถ่ายนี่เว้าดูขนาดพุ้นน่ะ ยาวเป็นแถวไปพุ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป
เก็บไปเต็มตาวันนี้ล่ะ
เต็มตาข่อยบัดนี้
กัดแขวเขาเนี่ยเต็ม
เต็มอันนี้ละ เห็นกับตาใหญ่ก็มูอยู่ โอ้ย สะอ่อนเพิ่นเนาะ
อ่อนน้อยติ
ดอกน้อยๆ กำลังคัก
ตะปุติปิ
อันผู้พ้อก็พ้อคักพ้อแน่เด้ เดี๋ยวนี้ร่างตะหนาพุ่น <laughs> ปาดติโท เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
นี่กำลังงาม
งามนี่ละ
แครอทติ เอามา เต็มแล้ว มันเต็มแน่ละ เต็มแน่
เต็มแน่แล้ว จะไปฮอดล้นตาย <laughs> มายามใดก็แบกเห็ดตายอยู่ผู้เดียว <laughs> ถ้าอยากหัวพ่อแม่พี่น้องจ้า รูปมากซะแล้ว อู้ สีงามขนาด เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อันนี้เห็ดแครอทเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เห็นเห็ดหยังกะสิพา เห็นเห็ดอีหยังกินได้กะสิพาเก็บพ่อแม่พี่น้องจ้า พาเก็บแต่เห็ดกินได้เด้อ เห็ดที่เคยกินก็กินจ้า เห็ดที่ใดบ่เคยกินก็สิบ่พาเก็บ เพราะว่าเกิดอีหยังขึ้นมาเฮาบ่มีความรับผิดชอบซึ่งกันและกันได้ ใช่ล่ะ อีหยังคะ
กินได้ไหม มันงามกัน
งามคล้ายๆ เห็ดเผิ้งหวานเลยอะ
เดี๋ยวไปใกล้ๆ ก่อนนะ สายตาไม่ค่อยดี <laughs> สายตาไม่ค่อยดี
นี่อีกดอกหนึ่ง
น่ะ เก็บมาประเทศนี้
เต็มแล้วเห็ดเป็น
เอาใส่อันนั้น ฟังทางนี้ก็แน่ก็ได้ดอกค่ะ มันสิได้เกิ่งกัน เอา คนละอย่างเด้อเด้อเดืองเด้ออยู่ <laughs> โอ้แม่พี่น้อง
เต็งเต็งกันเนาะ
อันมันเป็นอันเกาลัดมันบ่ค่อยแตก มันบ่แตกง่ายคือจังเห็ดไอ้นี่ดอก ไอ้เห็ดไอ้แครอท เห็ดแครอทมันผุง่าย
ก็บอบบาง
มันบอบบาง
มาค่ะ
เห็ดนางงาม
เห็ดนางงาม